โอ้มาถึงรถตู้มาสุดทางที่นี่นะฮะ จะให้เราเดิน
กลาเซีย
กาเซียนะ
ค่ะ เดินประมาณ1 กิโล
มันดูกาเซียมันน่าดูตรงไหน แต่ถ้าตีนกาดูที่บ้านก็ได้
หน้าตัวเองค่ะ
นะตัวเอง
ไป ประมาณ7 กิโลก็ทางนี้ค่ะ
รู้แล้ว7 กิโลเมื่อวานแค่ครึ่งกิโลเมื่อวาน
เดินไป7 กิโลครึ่งเหรอ
กิโลกิโลเดียว
ไม่ได้เอาลงมา ไม่เป็นไรช่างมันขี้เกียจไป เราจะเห็นกาเซียอยู่ลิบๆนะครับ
คือเราไปดูกาเซียแล้วไปก่อน
ครับ
Border จีนเราไม่ต้องเดินหรอ
ลิ้นห้อยเลย น้องกู
แต่ละคนเริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะ
ขาไหวแต่ปอดไม่ไหว
หายใจลึก
เมื่อกี้นี้ ไม่งั้นคุณก็เดินขึ้นมาแล้ว700 เมตรเอง ข้างบนหนาวเขาบอกข้างบนหนาว
หนาวบ้าอะไรวะ
เอาเสื้อ ตอนนี้เราจะพิชิตกลาเซียนะคะ แต่จะพิชิตได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ครับ อันนี้เรามาเห็นกาเริ่มเห็นกาเซียแล้วนะฮะ นี่ฮะ กาเซียเต็ม
ไปก่อนนะ อยู่ชัตเตอร์รัวๆเลย จะฟ้องเด็กเหนียวนะ
ริมเลย
ไม่แปะ
ความจริงลงไปข้างล่างจะสวยกว่า
ไม่กลัวแปะถ่ายไม่ได้มองอ่ะ
ถ่ายมอง
เอาอีกแล้ว
อยู่จุดนี้นะ จะเห็นธารน้ำแข็งสวย อ๋อเดี๋ยวเราจะมีอีกจุดหนึ่งหัวมุมนั้น <coughs> น่าจะสวยกว่า ลูกทัวร์เรานะครับมีความพยายามอย่างสูงเลย ที่จะพิชิตกาเซียแห่งนี้
อะไรหินมันเป็นชั้นๆเลยเนี่ย
ธารน้ำแข็งพัสสุ
เดินมาทางไหนอ่ะ
มีความยาวประมาณ 20 กิโลเมตรครึ่งธารน้ำแข็งนี้เชื่อมโยงกับธารน้ำแข็ง Batura และธารน้ำแข็งอื่นๆอีกมากมาย
อ้าว แล้วไม่ไปต่ออ่ะ
ในเทือกเขาบาตูล่า
เอา
ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน
ผมจะไปนั่งสไลเดอร์
พัสสุ
ได้
ค้นพบครั้งแรกโดยกัปตัน
นี่ครับกาเซียที่เราเดินมานี่
เซอร์คานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคณะสำรวจร่วมกับกองทัพปากีสถานและญี่ปุ่นในปี
เขาบอกว่าจุด นี้เขาก็จะไม่ไปกันนะ เพราะขึ้นไปต้องอีกไกลมั้ง
ค.ศ.
ขึ้นไปก็คือเราต้องสไลเดอร์ลงไปจากช่องนี้
1978
นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้เจ็กซงสไลด์ลงไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตามกันลงไป
ทำไมไม่ไหว ต้องไหวดิ
อีกคนนึงก็สองคนน้ำหนักเกิดมันหินมันรับไม่ได้อ่ะ
บ๊ายบาย จ้า
คิดยาวๆใช่
ซอลาก่อนลาก่อนกาเซีย แล้วเดินมาเลยเดินมาเลย
เพราะมันเมื่อกี้บางก้อนยังไม่แน่นจำได้
ส่งบ๊ายบาย
จะได้รู้ว่าเอาแม่มันมาทรมานขนาดไหน
ลูกกระบองมาใส่เขาว่า
<laughs>
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ
เลยมาตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรละ มีแต่หิน หินเต็มไปหมดเลย มีแต่หินทั้งนั้นเลยครับแถวนี้ แต่พอเดินต่อไปเนี่ย ดูลักษณะไม่น่าจะ ข้ามถึงกาเซียได้เพราะว่า มันเดินขึ้นไปแล้ว มันคงต้องลงลำธารก็ไม่ได้เหมือนตะกี้นี้ที่เราไป อยู่ดีกลับดีกว่า
โอ चल चल। ถ่ายวิดีโอสวย
นี่ก็เป็นเลคนะฮะ ที่เรามาทานอาหารร้านนี้สวยก่อนจะขึ้นไปชม กาเซีย ที่นี่มีเรือให้เช่าขับ ในบึงนี้ด้วย บึงนี่ใหญ่เหมือนกัน